สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์ สาขาสามนะ เป็นสถานที่เก็บรถเข้าใหม่นะ วันนี้นะพามาพบกับ Toyota Fortuner นะสำหรับคันนี้นะ เป็นรุ่น สองจุดแปด นะคะ Sigma โฟร์ นะ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้นะเป็นรถปี สองพันสิบแปด จดใช้งานในปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะได้สีขาวด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวอั้มพาชมกันนะคะในส่วนของตัวรถนะว่าสวยขนาดไหนนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยโครเมียมนะ เป็นแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ยังมีคราบสกปรกอยู่บ้างนะคะ แต่ริ้วรอยที่ตัวสีรถเนี่ยไม่มีเลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ที่ตัวฝากระโปรงรถเองนะคะ ก็ริ้วรอยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเลยนะ มาดูกันนะในส่วนของไฟคู่หน้านะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ เป็น บี ไอ Beam แอล อี ดี นะ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบแล้วนะ ในส่วนของไฟ Daytime Running นะ เป็น แอล อี ดี อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะ ล้อมกรอบโครเมียมมานะคะ สังเกตนะคะว่ารถไม่ได้มีริ้วรอยเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะ ในส่วนของล้อแม็กนะ จะเป็นแม็กสีทูโทนแบบนี้นะ แม็กสีเทาปัดหน้าเงา เป็นแม็กแท้โรงงานนะ มาพร้อมกับยางบริดจสโตน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ยางใหม่เอี่ยมนะคะ ดอกยางสวยๆแบบนี้นะ ภายในซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ นี่ นะ ไม่มีชนแน่นอนนะคะ สภาพดีมากนะคะสำหรับคันนี้ใช้มาน้อยด้วยนะคะสำหรับในส่วนของบันไดข้างนะ อันนี้แท้โรงงานนะ ริ้วรอยนี่ถือว่าน้อยมากๆนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ก็มีบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ ในส่วนของกระจกนะ มองข้าง สีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เป็นขาวมุกนะ มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อย มือจับนะ เป็นแถบโครเมียม ขออภัยค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มีตัวของกุญแจ Smart Key นะ คันนี้นะลูกค้าจะได้กุญแจแบบนี้ไปสองดอกเลยนะคะ เรียกว่ามาครบจริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะรุ่นนี้หายากมากๆนะนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะสำหรับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของด้านบนนะจะมีสปอยเลอร์นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามที่เป็น แอล อี ดี นะด้านบนหลังคานะสภาพดีมากๆนะคะไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะตัวของเสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin นะคะโลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบ ในส่วนของไฟเบรกนะจะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวเราลองชมนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคันนี้นะมีกล้องส่องภาพขณะถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กดเปิดนะคะเป็นประตูไฟฟ้านะคะสามารถเปิดได้จากตัวรีโมทด้วยนะคะนี่คันนี้นะมีกล้องนะบันทึกหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมา ในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะหัวน็อตเนี่ยไม่เคยถูกถอดนะตัวตะเข็บต่างๆนะรอยเม็ดอาร์คโรงงานนะคะอยู่ชัดเจนนะไม่มีรอยดัดแปลงไม่มีรอยแก้ไขนะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะอันนี้เราการันตีโครงสร้างทุกคันเลยนะคะสำหรับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะคันนี้นะคะภายในเนี่ยจะเป็นสีเบจนะตัวเบาะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะเป็นเบาะสีน้ำตาลออกเหลืองๆนิดนึงนะคะให้เห็นสภาพแรกเข้านะคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับนะคะในส่วนของแผงประตูด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นโทนสีดำนะตัวของวัสดุนะจะเป็นหนังบุนิ่มนะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวเบาะนะมีโลโก้ของ Fortuner นะเป็นแถบสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะปีผลิตที่กระจกนะปีสองพันสิบนะแต่จดใช้งาน สองพันสิบเก้า นะรถคันนี้ผลิตในปี สองพันสิบแปด นะจดใช้งานในปี สองพันสิบเก้า นะในส่วนของโครงสร้างนะคะก็ให้ดูกันนะว่าสันเหลี่ยมคมต่างๆเนี่ยยังอยู่ชัดเจนนะคะคันนี้นะคะไม่มีรอยชนนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะสภาพดีนะคะไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับรอยย่นนะคะหนังไม่แตกหนังไม่ขาดนะเป็นเบาะที่ ไอโซฟิกนะคะที่สามารถล็อกเบาะเด็กได้นะตัวนี้เวลาพับเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายได้นะคะมือเดียวนะสามารถพับได้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะสำหรับในแถวที่สามนะคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะถือว่าสภาพดีมากๆนะตัวของราคานะคะก็ไม่สูงมากด้วยนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทในส่วนของพนักวางแขนนะตัวนี้ มีช่องวางแก้วน้ำนะ สามารถเก็บซ่อนเข้าไปได้ด้วยนะคะ ไม่เกะกะ นะ แล้วก็สามารถปรับ พับขึ้นไปนะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการโดยสารได้มากขึ้นนะ เบาะคู่หน้านะ ตัวนี้นะคะ จะมีตัวช่องใส่เอกสาร กระเป๋าใส่เอกสารให้นะ ตัวของที่แขวนของ นะ อันนี้รับน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัมนะคะ ในส่วนของ ช่อง power out นะ ตัวนี้จะมีเอ่อตัวที่เป็น ยู เอส บี นะคะ เอาขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็น power outlet แบบ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์ ที่เป็นปลั๊กไฟแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาไปทำงานต่างจังหวัดนะ สามารถชาร์จแบต โน้ตบุ๊กต่างๆได้นะคะ สำหรับในส่วนของด้านบนเพดานนะ สะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยนะ ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อ แอร์นะ แอร์หลังนะ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะ มีช่องแอร์ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันต่อนิดนึงนะคะ สำหรับในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ตัววัสดุหนังบุนิ่มแบบนี้นะคะ ริ้วรอยเนี่ยไม่มีนะคะ รอยแตกรอยยับรอยย่นของหนังเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ตัวของแผงประตูด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น กระจกไฟฟ้าสี่บานนะคะ เป็นปุ่มกดแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจก กระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตัวมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีตัวของลำโพงนะ ที่เป็นซับเล็กๆ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ มาดูที่ตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกถอดนะคะ โครงสร้างเรารับประกันให้ทุกคันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ ตัวนี้นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เป็นทั้งสองคน สองที่นั่งเลยนะ ทั้งคนขับและคนนั่งนะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ย รอยยับรอยย่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะ นี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ อาจจะมีคราบดำๆ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วนะคะ จะสวยขึ้นเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีสภาพหนังยับหนังย่นเลยนะ ไม่มีการขาด ไม่มีการแตกนะคะ ตัวของ ปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ มีให้ ในส่วนของพวงมาลัยนะ จะเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะ มีระบบ Cruise Control ให้นะ มี Paddle Shift ให้ นะ ด้านขวานะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ยเป็นควบคุมนะ ในส่วนของจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี นะ สำหรับในส่วนของด้านซ้ายนะคะ จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียง เดี๋ยวเราพาสตาร์ทรถชมกันนะคะ มาดูนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ เจ็ดหมื่นหนึ่ง พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นะคะไมล์แท้นะคะไม่มีกรอนะคะ ตัวของมาตรวัดนะจะเป็นแบบเรืองแสงนะคะ จอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะคะ เป็นหน้าจอสีนะ สามารถควบคุมนะตัวของรายละเอียดต่างๆนะคะ จากพวงมาลัยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ ดี ที วี นะคะ เป็นวิทยุต่างๆ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้นะมี Navigator นะ ช่องใส่ ซี ดี นี่สามารถเปิดขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะมี Navigator นะคะ นี่สามารถเชื่อมต่อมือถือต่างๆได้หมดเลยนะคะ iPod ต่างๆนะ ในส่วนของ แอร์ นะคะ จะเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะ กดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ แอร์ จะปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยนะคะ สำหรับในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีระบบ ดี เอ ซี นะคะ ระบบทางลงลาดชันนะ แล้วก็มีเกียร์โฟร์นะ จะเป็นแบบปุ่มหมุนแบบนี้นะ อ่ะ ขออนุญาตเบาเบาตัวแอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะ สภาพดีนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวของหนังนะที่หุ้มอยู่ด้านข้างเนี่ย สวยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะ ไม่มีรอยเลอะเปรอะเปื้อนนะ ไม่มีคราบกาวต่างๆนะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะ ก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะ แบบนี้มีฝาปิดให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะ ตัดตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะ ในส่วนของปุ่มนะ Eco Mode Power Mode อันนี้สามารถเลือกใช้ได้นะ แล้วก็มีระบบ Traction Control นะคะ ระบบการลื่นไถลนะ Auto Start Stop System ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มช่วยประหยัดพลังงานนะ สำหรับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะ ตัวของช่องนะ กล่องนี้นะ จะเป็นกล่องเก็บความเย็นได้นะ สามารถเปิดนะคะ ให้แอร์เนี่ยพัดเข้ามาในกล่องนี้ได้นะ เวลาเราใส่ของที่กลัวเสียนะคะ หรือว่าเป็นน้ำอยากดื่มน้ำเย็นเนี่ย สามารถใส่ลงไปในกล่องนี้ได้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของพนักวางแขนด้านข้างนะ ตัวนี้นะ เป็นหนังบุนิ่มสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยดีมากๆนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ด้านในนะ เป็นกล่องสำหรับเก็บของได้นะ คันนี้สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้า แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะ คันนี้เป็นสภาพรถแรกเข้านะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะ อยู่ชัดเจนนะ เดี๋ยวพาไปดูที่หัวน็อตกันนิดนึง อันนี้นะคะ ซีลโรงงานยังติดอยู่นะ หัวน็อตนี่ไม่มีขยับ ไม่เคยถูกถอดนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ คราบฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ นี่ แก้มข้างคันหน้าเดิมๆแบบนี้นะ แผ่นเพจนะ นี่ นะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ ตรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้ยังมีคราบฝุ่นอยู่นะ แต่ว่าให้เห็นกันชัดๆนะว่าไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม นะ ห้องเครื่องสภาพเดิมๆนะ เครื่องยนต์ไม่มีการแก้ไขแดงนะ รอยสีมาร์กโรงงานต่างๆ นี่ยังอยู่ชัดเจนนะคะ คันนี้นะจะเข้ามาสักครั้งหนึ่งนะ ก็ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ ลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย เกือบ เจ็ดแสน เลยทีเดียวนะ สำหรับคันนี้นะ ไมล์วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ สภาพดีมากๆ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าที่รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะ สามารถซื้อคนเดียวได้นะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยนะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถขอเรทดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อั้มเพชรยนต์นะ ยินดีให้บริการ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องนะคะ อั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรีวิวรถสวยๆ รถเข้าใหม่นะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ